สวัสดีรอบสองครับพี่น้อง พามาเที่ยวโซนมะม่วงครับ นี่เป็นโซนมะม่วง จะมีมะม่วง สุกนะครับ ครับ รอบสองครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ พามาชมมะม่วงที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ มะม่วงสุก ร้าน หลายร้านครับ หาเลือกซื้อผลไม้ขายครับ มีมะม่วง มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงสุกครับ มะม่วง
งั้นก็ตกลงก็ไม่เอาแล้วมะม่วงในรังมันเหลือเยอะไหมล่ะ
ครับ มาชม โซนมะม่วงครับผลไม้ ตามฤดูกาลนะครับ โซนมะม่วง เปรี้ยวมะม่วงสุก ลูกใหญ่ๆก็มีครับนะครับ ลูกใหญ่ๆ ครับ หาเลือกซื้อ ลูกเล็กๆก็มี ม่วงหน่อย โซนนะครับ มาเดินตลาดหาซื้อของไปขายครับอันนี้จะเป็นโซนมะม่วงนะครับ โซนมะม่วงสุกมะม่วงดิบนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงสุก โซนนี้ก็จะเป็นโซนมะม่วง หาเลือกมะม่วงไปขาย อันนี้เป็นมะม่วง เปรี้ยว ครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเลือกซื้อนะครับ โซนนี้เป็นโซนมะม่วง ครับ8 บาท มะม่วงมะม่วง โซนมะม่วง สำหรับ นี่ครับ ยังบ่ได้ครับ ราคายังไม่ถูกใจ เป็นโซนมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงสุก ครับ มีคนมาเลือกซื้อ สำหรับคลิปโซนมะม่วงก็ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม